สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาดูความงดงามกันนะคะ วันนี้ เปิดประตูออกมา โอ้โห พราวมาก จะไม่ยอมเก็บไว้คนเดียวค่ะ จะต้องให้เพื่อนๆดูด้วย รู้ไหมคะว่าดอกแคคตัสเนี่ยเขามีประโยชน์หลายอย่างเลยนะ ไม่ได้มีแค่ความสวยงามอย่างเดียวนะคะ เขาสามารถนำมาเป็นอาหารได้ด้วยนะ มีประโยชน์ด้วย เพราะว่าดอกและผลของแคคตัสบางชนิดนั้นกินได้ค่ะ แถมมีประโยชน์ต่อสุขภาพด้วย เช่น มีไฟเบอร์สูง ช่วยเรื่องระบบขับถ่าย เพื่อนๆชาวเกษตรคะ ใครที่ปลูกแคคตัส มีความรู้เรื่องบางชนิด มีชนิดไหนบ้างคะ ที่ช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้ ช่วยปกป้องเซลล์จากความเสียหายในร่างกายได้ ช่วยลดน้ำหนักได้ ช่วยลดไขมันเลวหรือว่า DLD และไตรกลีเซอไรด์ได้อีกด้วย และยังมีส่วนช่วยในการรักษาระดับน้ำตาลในเลือดให้คงที่ได้ มีใครเคยมีความรู้หรือว่าเคยทดลองสิ่งนี้ไหมคะ ได้ยินมาว่าดอกแคคตัสเนี่ยบางชนิดบางสายพันธุ์เขาสามารถช่วยสิ่งเหล่านี้ได้นะ เยี่ยมไปเลย ไม่ได้สวยอย่างเดียวนะเนี่ยเธอ ดอกแคคตัสบางชนิดสามารถรับประทานได้ทั้งดอกและผลค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกระบองเพชรในสกุลโอพันเทีย หรือที่รู้จักกันในชื่อลูกแพรหนาม เป็นชนิดที่นิยมนำมารับประทานกันมากที่สุดนะคะ เพราะว่าพวกเธอมีรูปทรงที่แปลกตา และดอกก็สวยสวย ทำให้หลายคนชอบปลูกไว้เพื่อตกแต่งบ้านหรือว่าที่ทำงาน โต๊ะทำงาน และสวนสวยๆ และบางชนิดนะ ดอกก็มีกลิ่นหอมด้วย แถมดอกเนี่ยบานทนทน อีกทั้งยังมีความเชื่อว่าเป็นไม้มงคลที่ช่วยเสริมโชคลาภ ปัดเป่าสิ่งไม่ดี และส่งเสริมเรื่องการเงิน การงานได้อีกด้วยล่ะ เห็นออกดอกเยอะ วันนี้ก็เลยมาทดลองผสมเกสรกันดูดีกว่าค่ะ ลองทดลองดูเนาะ ว่ามันจะติดไหม เดี๋ยวต้องมาลุ้นอีกทีนะคะว่ามันจะติดฝักหรือเปล่า นี่ผสมมันไปเลย ดอกเยอะขนาดเนี้ยไม่ต้องห่วงเลย แล้วเพื่อนๆทราบไหมคะว่าน้ำมันจากเมล็ดของผลแคคตัสบางชนิดเนี่ยนะ สามารถนำมาเป็นส่วนผสมในเครื่องสำอางได้ด้วยนะ แต่ก็ยังมีข้อควรระวังนิดหน่อยนะคะ คือต้องกำจัดยางออกก่อนค่ะ ถ้าจะกินดอกหรือผล ต้องเอาส่วนที่เป็นยางออกให้หมดก่อนนะคะ บางชนิดก็มีหนาม ต้องระมัดระวังหนามด้วยนะ เห็นไหมล่ะว่าแคคตัสมีดีกว่าที่เราคิดเยอะเลย แล้วเพื่อนๆล่ะคะ ปลูกแคคตัสหรือว่ากระบองเพชรสายพันธุ์อะไรกันบ้าง ดอกออกหรือยัง สวยไหม กราบขอบคุณสำหรับการกดติดตาม รับชม ไลค์ แชร์ และทุกคอมเมนต์นะคะ sarathai ขอกราบขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ